ลังจะเล่นเลยแน่เลยฝากถอนมา
เขาอาจจะคิดว่าที เอส โอ เวอร์ ดอท คอม
เออฝากถอน
อะไรครับนั่น
เฮ้ยโอ๊ตเป็นแน่เลย
เชียร์ผมสวัสดีครับผมจัดขายนะครับวันนี้มาเล่นมัมมี่นะ
นั่นไง เจดยืนมองหน้าอยู่ นี่นี
มัมมี่ปิดบอมเหมือนเดิมผมว่าสไนนะครับมาเล่นไม่รู้จะยิงได้ไหมก็ฝากกดไลค์เป็นแรงใจด้วย
่ ผมว่าร่างคนเดียวรำคาญ อ่ะงั้นก็โดนกูยิงตายซะโดยสไนนัดละสามหมื่น เฮ้ยไปไหนมายืนดีๆโดนฆ่าแล้ว
ตื้อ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 มีคนอยู่ตรงท่อ
ยิงสามก็ยังไม่ตายเลยพี่มีด
พี่จะตายแล้วเนี่ย พี่ยิงมันไม่ตายเลยเออโดนไฟตายไม่ได้โดนปืนตายเลยจะเชื่อ <laughs> แล้วน้องน้องมึงเล่นปืนอะไรดีอะหนักกว่ากูอีกที่ผาย <laughs> เอ้ย
มาดีโอ๊ตมาดีมาดีวะ
น้อง ให้โอกาสพี่ปะเนี่ย <laughs> โอ้โหกูดูทรงแล้วคือยิงยังไงก็ตายคือโอ๊ตแม่งวิ่งมากูก็ตายอะ <laughs> เอ้ย
ยับยิงไม่ตาย
โอ้แล้วสไนกล โอ้แม่งอ่ามาดิ มันก็ได้แค่นี้เหรอวะมัมมี่อ่ะ
โอ้
<laughs> เพื่อนมาวะน่ะ
ทำไมวะวะ
มัมมี่มาวะน่ะมัมมี่มาข้างหลังวะน่ะ
แล้วทำไมวะวะ ไม่รู้พี่
<laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ใครจะไปไหวกับเราวะนี่สักพักมัมมี่แม่งโถมมา
เออ มาดิ พิมพ์พิมพ์หาแล้วเรียกโดนโถม
อะไรครับเนี่ย
<laughs> เรียกโดนโถม
<laughs> เขาถามว่าเล่นแต่สไนเปล่าเล่นเล่นได้ครับผมมาปั่นเนี่ย <laughs>
เฮ้ยจะหิวทำไมวะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วเราจะตายเอ้ยน้อง น้องตายน้องตาย โอ้โห เหนื่อยวะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ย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 ตายดิกู
เออพี่จะโลเกินไปอ่ะพี่สายยืนรีวิว
กูโดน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  เออเออ เออ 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 เออโอ้โห ดูแล้วทุกคนพร้อมใจเลี้ยงไข่ <laughs> มันเล่นไม่ได้เว้ยโอ้โหใครมันจะหาว่าเล่นว่าห้องมัมมี่ส่วนอันนี้เป็นอย่าง
โอเคเขามีเยอะ
ใครเป็นหรือเปล่าอ้าวโหเพื่อนฆ่าตัวตาย
โอ้ ย โอ
เรียบร้อย โดนเกียนโดนเกียน
้ โอ้ยพี่อยู่ในอะไรวะในโกดัง
เอ้ย เมื่อกี้เห็นโอ๊ตเป็นอยู่ในโก
ผมขวาซ้ายขวา
<laughs>
อ่า อะไรอะเอาปืนอะไรมายิงอะ
เป็นเวล
ฮะ ปืนอะไรนะ
สไนเวลพี่
เอ้ย
ในวิวเอามาปั๊มวิวหรือไง
<laughs>
เฮ้ยเอาปั๊มวิวหรือไงน้อง ไหน มาพี่ให้ยิงสไนเวลมาเลยมาเลยมาเลยสิเฮ้ยอีกนัดเดียวน้องนี่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูได้ดีกว่าไปดูได้ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เกิด เกิดบนหลังคาเหรอเกิดไหนวะเกิดข้างนอก
สไน ข้างนอกสไนสนัว
กำลังวิ่งมา กำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา
หวังนะหน้าโกน้องหน้าโก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นยัง
ได้เลยพี่
เอาไปอีกหนึ่งน้องพี่ให้ <laughs> น่ากลัวเหงาเหรอ โอ้โหยิงโดนไม่โดนเนี่ย เออ
เฮ้ยตัวสไนดีแล้วเอาพกมายิงทำไม
เออ เออโห โอ้โหอือ อือ อือเฮ้ยโอ้โหน้องน้องตึงจังวะไม่เอาสไนยิงเราจะเชื่อสไนนี้ไม่ได้ไม่ได้สไนอื่นได้นะสไนนี้ไม่ได้นอกจากยิงกดไม่ได้แล้วไม่ โอ้ โอ้
เออขอดูดูเลยน้องขอดูดูขอดูดู
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตรงไหนวะ
ไอ้ เล่นมีดแล้วแหละกูดูทรงละ
ดองดูพี่ไข่โกงอ่ะเอาไม่เล่นสไน
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่โดน
เอ้ย
ยิงไม่โดน
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เออ
โอ้ได้เป็นดูดวะโอ้
มาดิ
เปลี่ยนแบบนี้ผมยังงง
อ้าวเพื่อน
ไปกันหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
พี่
หนีก่อน
พี่
เออ
พี่พี่เช็ดไข่
พี่นอนโน
บอกเขาโดบอกเขาโน บอกเขาโดบอกเขาโน
เออไม่
เฮ้ยจังหวะที่พิมพ์นี่แหละ พี่ขอยิง
เออ สวัสดีพี่มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นตัวดูดกูเห็นตัวดูดเมื่อกี้กูเห็นตัวดูด มีกูเห็นตัวดูด
ผมเองพี่ชาย
ออกไป
ตายยังพี่สกายแล้วรู้ผมจะตุยแล้ว
เฮ้ย
รีบไปไหน
ผม เอ็ม ซี จี เค พี่ผมจะดูดพี่เขา
เอ้ยไม่ให้ดูดเว้ย
นี่ไง
ไม่ให้ดูด
ดูน้อง พี่กัดไปลากกูใส่นะหายไปไหน
<laughs> เฮ้ย น้อง
ไอโอ๊ตอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่โดน พี่โดน
โอ๊ตอยู่ไหน หาไม่เจอ
ชึบชึบ ชึบมาดิมาดิ
พี่อยู่ตึก
มาดิมาดิโหรู้จักเป้าพี่มันเซียนจอมยุทธ
หน้าตึก
บัวไปก่อนอ้าวเฮียโดนแล้วโดนแล้วหนึ่งเนี่ย
ตึก ดีเดียเนี่ยโดนแล้วสอง เอ้ย
เอ้ยโอ้โหโดนนิวเคลียร์
โอ้โดนระเบิด โดนแล้วลืมรถเสร็จโค้ดโดนระเบิดเลย
<laughs> หู หูแตกเลยเมื่อกี้ ออติไพมัม
ออปติมัม
ออติไพมัม
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้า ไม่ทัน
เอามันเออไปไปไปขบวนการมัมมี่ทาโร่เว้ย ลุย ตึกมีตึกมีตึกมี
โอ้เราอย่าไปไว้ใจพี่จะ
ลงไปแล้ว
อยู่ๆเขาโผล่เขา
ลงไปแล้ว อยู่ข้างบนตึก ลงไปแล้วตึกลงไปแล้ว
ตามน้องไม่ถึง
ตึกลงไปแล้วตึกลงไปแล้วตึกลงไปแล้ว
หน้าเสา
ตึกน่าจะวิ่งเข้าโกไปหนึ่ง
หน้าเสา
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาเข้าท่อไปเรียบร้อยหนึ่งตัวได้เดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนให้หมดให้หมดพี่ลองไป อ่ะ เอ้ยหาเอาสาว
เฮ้ย
ที่อย่างเฟี้ยว
เฮ้ย
เรียบร้อยเสร็จพี่
มาดี
ไป โกโกโก
ไทมิ่งอย่างไว
พี่ตบได้พอดีเมื่อกี้
ว้ายว้าย
โอเค มีคนเป็นเมื่อกี้ข้างหน้า ในท่อน่าจำขึ้นมาหรือเปล่า เอาโดนเฉยอินเทอร์เน็ตสามบีบี
โยน โยนของให้เลย
ปึ๊บตึดึงตึดึง
เอ้ย โอนมามันสู้กันแล้วน้อง
เฮ้ยแล้วพี่ยิงขึ้นดัมเบ็ดจากปืนแล้ววะ
เลยมีดก็มี
มาด้วยกันเถอะ <laughs> เฮ้ยใครอยู่บนใครอยู่บนหลังคา
เอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยนัดละหมื่นเลยน้อง โอ้ย
อุ้ยแล้วหูสไนนั้นไม่คือของแรงนะแต่สไนนี้แม่งไม่ได้วะแม่งคนละอย่างกันเลย อย่าตกปะไม่ตกเนาะ นี่เสียงมันมีข้างล่าง
ไม่ตก
ไม่ให้ตก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนอะไรยิง
อ่า มาตอนนี้คนอยู่นี่หมดหรือเปล่า
คนอยู่นี่หมด
คนอยู่นี่หมดหรือเปล่า
หรือไม่มีเอฟน้อง
เอ้
นี่ไง
ยเรียบร้อยตายอะไรวะน่ะ
นี่โดนไปเลย
เออ
โอ้เนี่ยเนี่ยคนเป็นพันยิงแต่ผม
อ้าวอ้าวโดนน้องเหรอ
โอ้โห คนเป็นพัน
โอ้โหพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ยิงไปก่อน ตรงนี้สามมีข้างนอกหนึ่งคนมั้ยเนี่ยใช่ปะ
น่ะอยู่บนตึก
ใช่ครับมีคน
เฮ้ยอ้าว
มาแล้ว
ไม่น่าเลย
บอกรักษาบางโพ
ไม่น่าไม่น่าเลยสาวบางโพนั่นโก้จริงๆเฮ้ยพี่เริ่มยิงได้แล้วถ้าพี่
ผมแล้ว
ถ้าพี่ได้ลาด
เอาไม่ไม่ไม่ไอ้รัดพอทนเอาแต่ผมพอเลย
เฮ้ย น้องเราเป็นของคู่กัน
สองรอบติดกูเลยจะเชื่อ
เออโอ้โหแล้วดูปืนเพื่อนอย่างน่ารักเลย เอ้ยโอ้โหสวย
ตามตอนต่อไป
โอ้โหดีมีแบ็คโฮแต่เพื่อนข้างหลังลูกจะหมดแล้ว แบ็คโฮตายนี่คือจบแล้วเนี่ยชีวิตนี้
ไปเลย
<laughs> เรียบร้อยแล้วแบ็คโฮตายจบดิจบ จบ เออ โอ้โห ลูกหมดไม่ทัน
คนเดียว
เหลือพี่คนเดียว
คนเดียว
เออ
เอาเอ้ย
เออ เปลี่ยนลูกไม่ทันจิ๋วายเอ้ย
พี่เป็น
เออใครเป็นมั้ย เฮ้ยรอบนี้พี่อยู่บน ตึก มันลึกกึกกึก มาเด
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงขอไปกินน้ำวนก่อนโด จบแล้วน้องอดเลยตาย
มา ตึกมันลึกกึกกึก
เนี่ย โอ้เอาพอทีนี้เป็นแค่สองคน คนเป็นร้อย
เออว่าทำไมเป็นนั้นจังวะ มีคนตายตัวฆ่าเปล่า
โด หาเอาสาวไม่ดีเลยนะ
มีคนอาวุธ
ฮะ จริงป่ะนี่ จริงไหมมาแล้วมาแล้ว
ผมยิงไม่ออกจริง
ก็ยิงเข้าดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออตายซะน้อง
เข้านี่ไงนี่ไงยิงให้ออกพี่
โอ้สไนมันสไนมันเล่นไม่ได้สไนมันเล่นได้ เอาว่ามีตก เอ้ยไม่นะเพื่อน
เย
ข้าข้อโทษข้าขอโทษที่เอาสไนมาเล่น
เกิดกันจ้า
เอ้ยยิงไม่โดน เออมาดิโอ้โหสไนได้กล่องยิงเร็วก็ยิงแรง ยิงแรงเข้าแกงปักใต้มาดิ
เอ้ย เออ เออ
มึงจะตายกูไหมเนี่ยน้อง บอกกูที
ตายพี่ตายตาย
ขอบคุณนะน้อง
ไม่ไม่ให้ตาย
ไม่ให้ตาย
เฮ้ยโอ้เพื่อนโดนเอา
โอ้โห
โอ้โห
แล้วพี่เดี๋ยวมีคนเอา
อ้าว ออกไป ออกไปได้ไหมหลังเข้าเออพี่โดนด้านหลังพี่โดนแซนด์วิช
มันเล่น
โอ
มันเล่นสไลด์กันอยู่ใช่ไหม
้ ใช่ไหนนี้เล่นห้องบอมสไนเนี่ย เอื้อ กดสตันผิดโดนตัวเอง เฮ้ยโอ้โหท่อเป็นท่อเป็น
<laughs> บอมสไลด์ บอมสไลด์แปลก
พี่ตายแน่ๆแหละ ไปไหน ทำไมบอมสไนแปลกๆ
ๆอะไร เฮ้ย โอ้โอ้
<laughs> แล้วกูตกเฉยเลย
วัด
damage พก
หมด
damage พก damage พก พี่กำลังจะตายใช่ไหมเหลือเต้ยคนเดียวเหรอ มันเต้ยหรือมันเตี้ยวะ
เจอไข่
มันเต้ยหรือมันเตี้ยโอ้โหมีดูดด้วย ไปเต้ยขึ้นไป
สองตัวพี่ ที่ไหนละไม่ใช่พี่เกมรู้
โอ้โหแล้วดูกูสิสไนน้องเตรียมตัวเลยกู ลอย ลอยเราหนองบ้าว เออเออโชโอ้โหพี่โดนดูดหนึ่งที เออ
สองที
เออ
ที
เออหนึ่งทีสองทีแล้วลูกแต่ละคนอย่างเยอะ โอ้พี่โดนดูดอีกหนึ่งทีกูเปลี่ยนพกก็ได้เปลี่ยนพกก็ได้มาดิมา พี่จะไม่ให้พี่เพื่อนพี่ตาย ตอนนี้เพื่อนพี่สำคัญยิ่งชีพ
พี่จะไม่ให้เพื่อนตาย
เออ ไม่ให้ตาย
ไก่ขอ
ขออะไรกูจะตายแล้ว
ไอ้นู่นพี่เออ้
โอ
มีเอฟ
พี่โดนรอบข้างข้างหน้าพี่ก็ตายแล้วเนี่ย
อุ้ย
น้อง น้อง damage พกทั้งนั้นไม่มีดอกสไน เพื่อนกูลูกหมดปะเนี่ย
เรียบร้อย
เออ
ไป
ไอ้มันเป็นตัวดู
เขาลงไปแล้วเขาพี่ก็เป็นดูดเหมือนกัน อ่าปังอ้าว ปังไปเพื่อนไปเพื่อน ไปเออ <laughs> เฮ้ยโอ้โหแล้วพี่เป็นไง
อ้าว นี่คือหายนะ ใส่ตุ้มหู
ไป
ใส่ตุ้มหูลดเลือดอะไรเงี้ย
<laughs> จัดไปโนเนม ขยับเคมอพี่ ขยับเคมอพี่ตื้อตื้อ เพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อนมึงลงมาตบสิโอ้โห ผมมิเชล
เฮ้ย
<laughs> ไปไป
เฮ้ย
อยู่ท่ออยู่ท่ออยู่ท่อ
ใครวะ
อยู่ท่อครับหนองเบา
โอ้ยรู้เห็นสามสี่มันมาแล้ว
หนองเบาเข้าอยู่ท่อ ท่อครับหนองเบา
ไม่เพื่อนไม่ไม่ไม่
เอาเหลือเพื่อนคนเดียว
โอ้
เอ้ยโอ๊ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยพี่ตกไปแล้วเว้ย
เป็นดูด
<laughs> อีกสองวินเราจะไปนอนเว้ยมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้เว้ยเพราะปืนเราน่ารัก ปืนพี่ดิไม่ปืนเรา
เปลี่ยนเล็ก เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ไม่เอาไม่เอาประโยคนั่น
ไอ้เพื่อนอยู่อ่ะ
มันเป็นบ่ ชิบหายแล้วน้องพี่ไม่ได้เป็นนะ
ผมผมเป็นผม
ฮะ ฮะ
เตรียมอาบาไปกิน
โอ้โห
ดี เออ
กะขวดเสื้อขาดเลยนั่นน่ะ
พี่ผมผมผม ผมเอาเสื้อในพี่แล้วเอ้ยไม่ใช่เสื้อในเสื้อในพี่เลย
ออกไป
กะขวดเสื้อขาดนั่นน่ะ
เฮ้ยดีอ่ะวีตัว
เออ โอเคมาตอนนี้ได้แล้วเว้ยนะ
เออ
มาพี่ขออยู่ให้ได้นานที่สุด เพื่อนเพื่อนปาระเบิดใส่เคมอผมทำไม
เฮ้ย
มิคาเอล
เอาเอาเลยน้องเอาเลย
เออตกใจจริงแล้ว
เอาเลยน้องเอาเลย
เยอะจังอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนตายปะน่ะโดนไฟตัวเองเพื่อนมิคาเอลถอยมา
น้อย เฮ้ยน้องน้องต้องตึงแล้ว
นั่นไง โอ้ปาระเบิดติดหัวตัวเอง ไปนะ
น้องต้องตึงแล้วน้อง
อึบ อึบ อึบ
เอ้ยโอ๊ตตึงว่ะ โอ๊ตตึงว่ะ โอ๊ตตึงว่ะเอาเพื่อนเต้นทำไม เอ้ย
ทำอะไรวะนะข้างนอกเขาเขาโยกอะไรกัน
อยู่ในฟอร์เดี๋ยวพี่สี่อยู่ในฟอร์
ลูกหมาหมู่อะพี่
<laughs> โอ้ยมัมมี่ไงมัมมี่ไงนี่มันหมดมัมมี่น้อง
หนึ่ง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 ครับเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งครับน้อง
หมาหมู่อะแย่
หนึ่งหนึ่งครับไม่ตัวสามเพิ่งมาน้องฆ่าไปหมดแล้วมีแค่พี่กับเพื่อนอีกตัวหนึ่ง
<laughs>
ดูดิ แค่นี้ทำเป็นร้องเหรอพี่
อึบ
เดี๋ยว
เออ
น้องบ่าวเว้ย
อึ๊บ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 อะไรอะ
ผมจะแก้ไขดีกว่า
อ้าว อ้าวตัวรีวิวอีกแล้วน้องชาย
คนเป็นร้อย โหล
อือหือ
โดนมาพี่เกียรติผมต้อนรับพี่อยู่
ไม่ไม่พี่ออกไปพี่ออกไป พี่จะอยู่ตรงนี้ตราบนานเท่านาน
โอ๊ตเป็นดูด
ใช่ผมเป็นดูดพี่เจอกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอา
กู
อู้ อู้
อ้าว
เปลี่ยนลูกก่อนพี่เปลี่ยนลูกก่อน เออแต่มัมมี่ไม่ให้เปลี่ยน
เอาเพื่อนไปเลย ไม่ใช่ ให้เปลี่ยน
มัมมี่ไม่ให้เปลี่ยน
ให้เปลี่ยน
เออไว้ดิ น้อง น้องชายของพี่
อืออืออือ
อือ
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 อืออือ
ไม่เว้ยออกไป ออกไป
ไม่ใช่ใครที่ไหน
ไม่ใช่ที่ไหนแต่ว่าคือน้องชายของพี่เอง เออสวยครับแซมแซมแซมอะแซมสั้น
โดน แซมสั้น
เออ
เนี่ย เกิด อยู่ยังคนสั้นสั้น
เออ เออเออมาดิ มาดิ เออ
โหสไนรอดอีก
เปลี่ยนลูก เออนั่นน่ะดิพี่ไม่คิดว่าตัวเองจะรอดนานขนาดนี้เหมือนกัน เพราะว่า
เหลือสิบวิ
แทนที่แล้วเมื่อกี้บอกว่า
เอฟ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะอีกสองเกมจะจบแล้วกูตึงเพื่อนกูตึง <laughs> เพื่อนกูตึง
เป็นหนึ่ง
เออ
ก็คือไม่
เออโอ้โหแล้วพี่ได้คิวอีกแล้วแล้วน้องน้องกูได้คิวได้ไงวะเนี่ย กูดูกูคิวมึงได้ไง <laughs> นั่นน่ะดิพี่ก็งงนะแบบมีตัวอื่นเยอะแยะ <laughs> น้องเลือกที่เป็นคนนั้น
คนเล่นเป็นร้อยตายแม่งอยู่ตัว
เออตายกันอยู่แค่นั้นนะ เฮ้ยพี่ไม่เป็นวะตอนนี้
พี่ เอ้ย
เฮ้ยตอนนี้มามี่
แต่
ในท่อไม่มีเฮ้ย
แต่นาตาไทยพี่เป็นไงล่ะ อย่ายุ่งอย่ายุ่งเดี๋ยวแป๊บ
หลังเข้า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 
อย่ายุ่งอยู่
หลังเข้าหลังเข้าเอาดิเอาดิเอาโอดิโอดิ เอ้ยเรียบร้อยหายหมด
หมดท่อแล้วเหรอ
<laughs> หมดท่อ ไปไหนแล้วตัวเอาอยู่ในท่อเหรอ
ใช่ใช่
บอกชื่อเลยบอกชื่อเลย บอกชื่อเลย
นี่
เอ้ยโอ้โหดึกๆขนาดนี้ยังโดนเกรียน
เรียบร้อยเลย
นี่มันดึกมากแล้วนะ ท่อหมดเลยใช่ไหม
ท่ออีก
เรียบร้อยเรียบร้อยแซมสัน
อ่ะ แซมสัน
เรียบร้อยแซมสัน
เรือ อ่าตาท้าย
เออแซมสันเอาไว้ทาเวลาโดนแมลงกัดต่อย
อันแซมบัก
ไอ้แซมบักอันนั้นแซมบัก
เอ้ย โหทันกันด้วยเหรอวะเนี่ย
มันโฆโฆษณาไอ้นี่เก่าเลยมวยเก่า
อืม
มวยเก่าเลยเหรอ่ะ
อะหันดิบกินหญ้าหันปลากินดิบ
เออ
พี่ไม่เป็นน้อง แต่ในท่อมีใช่ไหม ท่อแตกท่อเอ้ยน้องน้องน้อง
เออ โอ้ ท่อแตกไว้ให้แตก เฮ้ย คือคือ
พี่ลังพี่ลังช่วยน้องฟันให้ได้น้องถอยน้องถอยน้องถอยวิ่งวิ่ง น้องชาย น้องพี่ปาระเบิดไปช่วย เออโดนน้องกูอีกแล้ว <laughs> คนเป็นร้อยโดนสกายทำไม ทำไมโดนสกาย
ขึ้นเหลือหกสิบกำลังกำลังจะไม่ฆ่าเราหรอ
ทำไมกันนะ
ดีด้วยปลาแฟดมาให้ตายไม่ช้ำใจ
<laughs> อะไรครับเนี่ย อ่า
เฮ้ย ดี
โอ้โหพี่จะตายเลย
โดน เอาเจ๊ก็ตกใจหรือเปล่า
อ่า
ใช่พี่
มาไหม เพื่อจะดันตูดนะ ผมรู้สึกไม่ดี
เอ้ยลำตูดเลย
ใช่ โหใครเขาอยู่แอลวะโคตรตึงเลย
เดี๋ยวเอ็น
เคนทอมสันป่ะล่ะนั่นไง พิมพ์พิมพ์ชื่อบอกเลยว่า ทอมมิคาเอลปืนทอมสันโนพิมพ์ชื่อมาเลย
ไปไกลเลยพี่
ปืนโนนะมิคาเอลบอกเพื่อนไปเลยเฮ้ย เอ้ยเออ โอ้สวยเอ้ยโอ้ยเอ้าโหระเบิดดันมาเกือบตาย เอ้ยได้อีกแล้ว เอ้ยตกตกตกเฮ้ยสายยาวไป
ตกโต๊ะตกตกตกโต๊ะตกโต๊ะ
โตะตุ๊โตะ โตะตุ๊โตะตุ๊โตะตุ๊โตะ
ไม่ใช่
เอ้ยอะไรวะ
ไอ้
เราก็บ้ายอซะด้วย
จะบอกว่าว่าเกมจะวินเพราะทอมสัน
เออ น้องชายของพี่น้องชายเอ้ยเอ้ยมามึงมึงทะลุมาไงมึงทะลุมาได้ไง เออ
เฮ้ย
เรียบร้อย เออ อึบอืม
เกิดอ้าว
อือ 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 อืออือ เหนื่อยวะ เหนื่อยอื้อเนี่ย อื้อ นี่ไงเอ้ยได้วะ
ไม่ได้เหนื่อยจริงนะเหนื่อยอื้อเนี่ย
เออตบไม่ตาย ไม่นะ เอ้ยได้ได้พี่ว่าได้พี่ว่าได้ พี่บอกเลยว่าได้ ไปเพื่อน
พี่เลยบอกเลยว่าได้ พี่ไม่อยากให้มีแฟนจีบแม่เธอแทน
เอ้ย เฮ้ยนั่นมัน แปดจุดห้า ตัวเติมสามสองเก้าเก้าโอ้ย เพื่อน
โอ้
เพื่อนยิงได้โอ้โหผมภูมิใจตัวเพื่อนมากๆ เรียบร้อยนี่ไงเพื่อน เรียบร้อย เรียบร้อยลงไปแล้ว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 ไปไหนละ
จะได้นอนไหมวันนี้จะได้นอนไหมจะได้นอนไหม
ไปอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ตูด ผมเป็นตูด
เอ้ยเรียบร้อยเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ยิงดักไว้ยิงดักไว้ยิงดักไว้ เออสวยครับอ่ะได้เวลานอนแล้วทุกคน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย แม่งเป็นการเล่นมัมมี่ที่ดันทุลังมาก โอเคผมคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กัน subscribe ด้วย เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ